วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยการต้องบอกเลยนะคะว่าการจะมีรถพิเศษมานำเสนอเลยค่ะ เป็นรถครอบครัว ที่ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ แล้วจะเป็นรุ่นท็อปตัวแต่งพิเศษนะคะ จะเป็นรุ่น Elite Edition นะคะ คันนี้เนี่ยถ้าถามว่าปีอะไรนะคะ การต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ คนใดซื้อนะคะ การอธิบายเลยว่าคันนี้เนี่ย จะจดทะเบียนเป็นชื่อของลูกค้ามือแรกเลยนะคะ คุณซื้อรถมือสองนะคะ แต่ได้จดทะเบียนเป็นคนแรกในเล่มทะเบียนนะคะ การต้องบอกเลยว่าซื้อยังกับซื้อป้ายแดงเลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ย นะคะยังเป็นป้ายแดง ลูกค้าสามารถเอาเอกสารไปจดทะเบียนได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้เนี่ยไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นโอ้โหใช้น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะเขาจะมีประกันศูนย์ห้าปีนะคะ ฟรีทั้งค่าแรงนะคะ ทั้งเคมีภัณฑ์นะคะ ลูกค้าเอารถเข้าศูนย์ได้เลย ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโล แล้วที่พิเศษมากๆเลยค่ะ การขายเพียงราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษมากๆเลย แล้วคันนี้เนี่ย นะคะคร่าวๆเลยนะคะ รุ่นใหม่นะคะ รุ่นโฉมปัจจุบันเนี่ยที่แตกต่างจากโฉมก่อนหน้านี้นะคะ รุ่นนี้ที่เขาเรียกว่าโฉม Minor Change นะคะ จะมีต่างกันมีอะไรบ้างหลักๆเลยนะคะ ก็คืออในส่วนของข้างหน้านะคะ กระจังหน้าแล้วก็หน้าจอนะคะที่ทำใหญ่ขึ้น แล้วก็หน้าปัดนะคะ หน้าปัดตรงพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นในส่วนของเป็นเหมือนดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็ ประตูหลังไฟฟ้านะคะ อันนี้คร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูรอบคันเลยค่ะ ว่าคันนี้เนี่ยใหม่ขนาดไหนเข้ามาดูกันเลยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกคันนี้ไม่ใช่แค่สภาพป้ายแดงนะคะ เพราะยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะคะ แล้วใครซื้อเนี่ยจะเป็นมือแรกเลยนะคะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะคะ Elite Edition นะคะ ในส่วนของ Elite เนี่ย นะคะ ชุดแต่งเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ที่ลูกค้าเห็นหลักๆเลยค่ะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ กระจังหน้าสีดำบวกกับนี่ข้างล่างเป็นรวงผึ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ แล้วก็นี่ที่พิเศษเลยนะคะ ไม่ได้แต่งเองนะคะ เพราะว่าตามรุ่นจะมีเลยค่ะ Pajero Sport เป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็จะเป็นหลังคา black top นะคะ หลังคาดำเลยนะคะ เพราะคันสีขาวเนี่ยจะเห็นชุดแต่งเด่นชัดมากๆเลยนะคะ ส่วนโฉมปัจจุบันนะคะ นี่ไฟตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เพิ่มขึ้นมานะคะ ลูกค้านี่ชอบกันมากๆเลยนะคะ แล้วส่วนรุ่นนี้จะมีนี่ที่ฉีด ไฟหน้านะคะ เมื่อสกปรกอันนี้จะฉีดอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะคะ แล้วก็จะเป็นเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ สูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็นี่ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เขาทำให้เองด้วยระบบของรถคันนี้นะคะ แล้วก็ยางนะคะ นี่เลยค่ะ ยางนะคะ คันนี้เนี่ยแม็กจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เป็นเหมือนสีลมควันสีดำนะคะ จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ แล้วยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นยางติดรถตั้งแต่ป้ายแดงกันมานะคะ ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยจะมี G sensor นะคะ แล้วก็จะเป็นกล้องรอบคันนะคะ กล้องจะอยู่ใต้ กระจกมองข้างเลยนะคะ ส่วนระบบที่ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราจะแซงนะคะ แล้ว ถ้าเราแซงไม่ได้นะคะ ตรงกระจกจะพริบกระพริบเลยค่ะ เป็นสีส้มนะคะว่า ไม่สามารถแซงได้นะคะ เพราะอันนี้จะเขาจะดูว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์มีรถคันข้างหลังมาหรือเปล่า อันนี้จะดีมากๆเลยนะคะทำให้เราแบบปลอดภัย เพราะถ้าเราแซงไม่ได้เขาจะขึ้นเสียงเลยค่ะว่าติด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 นะคะ อันนี้การชอบมากๆเลย เพราะว่าทำให้เรา อมองเห็นนะคะ จากที่เราเอ้ยอาจจะมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์นะคะทำให้ความปลอดภัยเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วส่วนคันนี้นะคะจะเป็น อ่า push start นะคะ จะเป็น keyless แล้วนี่นะคะกุญแจอ่าแล้วพอรุ่นนี้นะคะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ กุญแจเขาก็จะมีในส่วนของประตูไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มนะคะ นี่เลย แล้วก็นี่อ่าแล้วก็ทั้งบันไดนะคะ แล้วก็ roll bar นะคะ แล้วก็กันศาสตร์จะแต่งเป็นสีดำทั้งหมดนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วเท่มากๆ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินแต่งเองเลย รุ่นนี้เขาแต่งมาให้ครบ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีดำโหเท่มากๆนะคะ แล้วไฟ นะคะ ไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ ไฟจะไม่ได้ยาวลงมาจากข้างล่างแล้วนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยมากๆ แล้วนี่ค่ะ ถ้าเป็นรุ่น Elite Edition จะมีป้ายข้างล่างเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้การต้องบอกเลยว่า สีของเขาเนี่ยสีขาวมุกอันเนี้ยมันจะเป็นสีใหม่นะคะของรถโฉมนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าโฉมเก่ากว่านี้เนี่ยสีขาวเนี่ยมันจะไม่ใช่สีนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่เลยนะ แล้วมันสวยมากๆ มันเหมือนแบบสีขาวโอโม่ค่ะ ที่มันจะขาวกว่าขาวมุกขึ้นมาอีกหนึ่งเฉดนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่การบอกเขาเพิ่มออปชันประตูไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะคะ นี่เรายืนสวยๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเปิดเลยค่ะ สบายมากนะคะ แล้วประตูไฟฟ้าของเขาเนี่ยเงียบมากๆนะคะ คันนี้ไม่เคยทำสีนะคะน็อตเดิมทุกจุดนะคะ ตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรอยู่ทุกจุดนะคะ การให้ลูกค้าดูได้เลยทุกจุดนะ แล้วสีแต้มป้ายแดงยังอยู่ทั้งหมด ส่วนคันนี้เนี่ย จะเป็นภายในสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะว่าจะเป็นรุ่น Elite Edition นะคะ คันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเจ้าของเดิมแต่งเองนะคะ เพราะว่าจะเป็นตามรุ่นเขาเลย และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมคะ นี่การมาใส่พรมเข้ารูปอย่างดีให้ทั้งคันนะคะโอ้การต้องบอกเลยว่า สวยมากๆ แล้วใหม่มากๆ เข้ากับตัวรถจริงๆค่ะ แบบสวยมากๆเลยแล้วเป็นของดีนะคะ อันนี้เราจัดของดีให้ลูกค้าแล้วเป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีการใช้งานนะคะ เดี๋ยวการพาไปดูข้างในเลยค่ะ ว่าไมล์แค่หมื่นโลจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นภายในนะคะของรถปีโฉมปัจจุบันนะคะ เพราะว่าคันนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะ อย่างที่การย้ำนะคะว่าสภาพคันนี้ป้ายแดงของจริงนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้เดี๋ยวการให้ดูทีละอย่างเลยค่ะ ด้วยเบาะนะคะ เบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ได้แปดทิศทางเลย แล้วก็เบาะเขาเนี่ยจะเป็นเบาะอย่างดีนะคะ เบาะหนังแล้วก็สีสวยมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ นั่งสบายมากเพราะหนังนุ่มมากๆเลย แล้วเบาะเขาหรูหราจริงๆค่ะ สีนี้การต้องบอกเลยทำให้รถเนี่ยดูหรูมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาจะใส่คำว่า Pajero Sport จะมีเป็นโครเมียมนี่เลยนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำการว่าสวยมากๆเลยนะคะ การดีไซน์ของอันนี้อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่การบอก หน้าจอนะคะ หน้าจอนี้นะคะจะเป็นหน้าจอใหม่นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ จะมีจอ สอง จอ จะเป็นจอนี้กับจอเพดานนะคะ จอเพดานก็ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวการพาไปดู แล้วก็ที่เขาใหม่เลยปรับนี่ค่ะ เป็นระบบแอร์นะคะ จากที่เราเคยกดปุ่มอันนี้จะเป็นหมุนแล้วนะคะ ดูคลาสสิกมากๆนะคะ อันนี้ปุ่มอันนี้มันทำให้ เหมือนความรู้สึกคลาสสิกจริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้จะมี ยู เอส บี ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะเป็นขับสองนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์แปด speed นะคะ โอ้โห ขับกันสนุกมากๆ และส่วนอันนี้นี้นะคะจะเป็นปุ่มของอ่าตัวเบรกมือนะคะ การต้องบอกเลยว่าตัวใหม่เนี่ยนะคะ ตัวเบรกมือของเขาเนี่ยคือเวลาเราใช้งานนะคะอ่าอันนี้นะคะเวลาเราใช้งานเนี่ยเขาจะใส่ในตัวของเบรกมือให้อัตโนมัตินะคะ เวลาเราใส่เกียร์ พี นะคะ เบรกมือจะขึ้นมาเลย เราไม่ต้องใส่ไม่ต้องกดนะคะ ให้เสียเวลาเขาจะ เป็นไอ้นี่อัตโนมัติเลย แล้วนี่ค่ะที่การบอกไม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโล แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หน้าจอเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ นี่หน้าจอแบบสวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบว่าอันนี้น่าจะเป็นเหมือนดิจิตอลแล้วนะคะ จะเป็นแบบใหม่เลย นี่โหหน้าปัดนี้แบบสวยจริงๆ แล้วนี่นะคะ เขาจะใส่ตรงนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วดูตัดมากๆ เท่มากๆเลยอันนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นพวก paddle shift นะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานนี่ แล้วก็จะมี G sensor มี Sport Mode มีอะไรครบเลยนะคะ คันนี้นี่จะเป็นรุ่นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เป็นระบบที่ใช้นะคะ นี่การให้ดูริ้วรอยเลยแบบน้อยมากๆนะคะ แทบไม่มีริ้วรอยเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ แล้วใหม่มากๆนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการให้ดูเอกสารของรถคันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวการพามาดูเลย เพราะว่า คันนี้การต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเอกสารทุกอย่างครบทั้งหมดนะคะ กุญแจสำรองครบสองชุดนะคะ เอกสารครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะจะเป็นคู่มือนี่เลยค่ะ การใช้ทีวีนะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวการให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้นี่ค่ะเพิ่งจะเข้าศูนย์มาเมื่อเดือนหนึ่งปีนี้เองนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เข้าอีกทีเดือนเจ็ดเลยนะคะคันนี้แล้วก็ อันนี้เป็นคู่มือนะคะ คู่มือการใช้งาน อันนี้คู่มือการใช้งานคู่มือนี่แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือและ book service นะคะ ก็คือรถได้เข้าศูนย์มาแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วอย่างที่การบอกนะคะ คันนี้เนี่ยจะมีการ warranty ศูนย์นะคะ ก็คือฟรีทั้งค่าแรงนะคะ ฟรีทั้งเคมีภัณฑ์นะคะ แล้วก็ เป็นบริการช่วยฉุกเฉินก็ฟรีนะคะ ดูแล ห้า ปีถึงใจกันไปเลยนะคะ ของ Mitsubishi Pajero อันนี้นะคะ แล้วก็นี่เข้าศูนย์เอาบัตรนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็คันนี้พอเป็นป้ายแดงนี่เขาจะมีเอกสารอันนี้เลยค่ะสำหรับให้เราอ่าวันไปไหนมาไหนนะคะ เขียนลงในนี้ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญ สำหรับลูกค้าซื้อสดของการอีกเหมือนกันนะคะ ลูกค้าซื้อสดเนี่ย <coughs> การต้องบอกเลยว่าพิเศษ อีกเหมือนเคย เพราะว่าคันนี้มีประกันของคุ้มภัยโตเกียวมารีน ประกันปหนึ่งอีกแล้วค่ะ ประกันปหนึ่งถึงเดือน อ่าโอ้โหวันแม่กันเลยทีเดียว วันที่ สิบสอง สิงหานะคะของปีนี้นะคะ ใครซื้อสดไม่ต้องทำประกันปหนึ่งเลยนะคะ ใช้ได้ถึงเดือนสิงหากันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวการพาไปดูข้างหลังนะคะ ว่าจะใหม่แค่ไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือแถวที่สองนะคะ การต้องบอกว่าใหม่มากๆเลยนะคะโอ้โหไม่กล้าขึ้นไปนั่งเลยนะคะ แต่เดี๋ยวการจะรีวิวให้ดูว่ามันนั่งสบายแค่ไหนแล้วขึ้นง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ก้าวแล้วก็จับตรงนี้นะคะ ยกตัวเองขึ้นง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวหรือคนมีอายุนะคะ ขึ้นได้สบายเลยแล้ว ด้วยเบาะรุ่นนี้การชอบเขาอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นเบาะที่นุ่มมากๆเลยนะคะ พอนั่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า เบาะมันไม่เหมือนตัวตัวที่เป็นตัวปกตินะคะ เพราะว่าเบาะเขานุ่มจริงๆ แล้วนี่ค่ะขาเหลือเยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องโอ้โห ไม่ต้องเบียดเลยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือนี่ สามารถชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ชาร์จ เวลาที่นี่เล่นเกมโอ้โหมาเป็นปลั๊กบ้านเลยนะคะ สามารถที่จะเสียบได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ยู เอส บี นะคะโอ้โหดีมากๆเลย แล้วก็ทีวีนะคะ รุ่นใหม่เนี่ยทีวีเขาจะทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะทีวีสามารถที่จะเปิดดูได้เลยง้างลงมาโอ้โหยังใส่ฟิล์มอยู่เลยค่ะ ยังไม่มีการใช้งานเลยนะคะ สติกเกอร์อะไรนี้ยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ แล้วใช้งานง่ายมากๆนะคะ สามารถเปิดดูได้เลย แล้วก็พวกนี้นี่คือเขาจะอ่าเขาจะแบบว่า ประกันศูนย์หมดนะคะแล้วนี่ไฟตรงนี้เปิดแอร์ตรงนี้เลยค่ะโอ้โหดีมากๆเลยนะคะแอร์เย็นมากๆแล้วก็นี่ถ้าสมมุตินั่งก็อ๋อโอ้โห เลื่อนออกมาเลยนะคะกินชากาแฟนั่งเอาแขนเท้าโอ้โหสบายมากๆนะคะแล้วเบาะนุ่มนั่งดีมากเอากาแฟเอาอะไรวางไว้ตรงนี้ได้เลยง่ายมากๆนะคะแล้วก็อันนี้ นี่เก็บ ง่ายมากๆแล้วก็ เดี๋ยวการนะคะสาธิตวิธีการอ่าเข้าแถวที่สามให้ดูนะคะเพราะว่ามันง่ายมากๆแค่ง้างตรงนี้เองนะง้างตรงหัวเบาะนะคะแล้วก็เขาจะตีลังกามาเองเลยนี่ง่ายมากๆแล้วก็เราก็เดินขึ้นไปแถวที่สามนะคะแล้วตอนที่สามเนี่ยมันนั่งได้จริงๆนะคะไม่ได้อึดอัดเลยนะคะแล้วอย่างหนึ่งเดี๋ยวการจะพับเบาะให้ดูว่าว่าพับแบบเก็บเบาะทั้งหมดนะคะแล้วเอาไว้ของเนี่ยจะ แบบว่าไว้ได้เยอะขนาดไหนนี่เลยค่ะจะทำให้ดูนะคะ <coughs> เราง้างนะคะง้างในส่วนของเบาะขึ้นแค่นั้นเองนี่เขาจะตีลังกากลับไปเลยนะคะแล้วก็ อันนี้อีกเหมือนกันนะคะ มันจะดังแก๊กแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ปิดนี่แล้วเห็นไหมคะว่ามันกว้างมากๆนะคะลูกค้าท่านใดนะคะอยากจะขนของนะคะแล้วไม่อยากให้ตรงนี้เปื้อนเทคนิคง่ายๆเลยค่ะเอาผ้ามาปูนะคะหรือจะเป็นเสื่อนะคะหรือจะเป็นพลาสติกนะคะปูก่อนเลยค่ะตรงนี้นะคะเราจะได้รถเราจะได้ไม่เป็นรอยตรงนี้นะคะจะทำให้รถเนี่ยแบบการใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะริ้วรอยจะได้ไม่มีแล้วถ้าไปต่างจังหวัดง่ายๆเลยค่ะเรามีลูกหลานเยอะ เอาที่นอนมาปูเลยค่ะแล้วพาเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดโอ้โห นอนเหมือนเตียงนอนที่บ้านเลยสบายมากจริงๆอ่ะและคันนี้อย่างหนึ่งนะคะ <coughs> เดี๋ยวการให้ดูนะคะคันนี้เนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่นะคะการต้องบอกก่อนเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยรุ่นใหม่จะไม่ได้มียางอะไหล่แล้วนะคะเขาจะเป็นนี่ชุดอุปกรณ์นะคะ <coughs> ชุดอุปกรณ์ในการปะยางนะคะก็คือนี่เลยนะคะชุดอุปกรณ์พร้อมนะคะแล้วพอเราปะยางหรือเติมลมหรืออะไรนะคะให้พอวิ่งไปได้นะคะแล้วก็ไปหาร้านนะคะในการเปลี่ยนยางเอานะคะการนี้ก็จะง่ายมากๆเลยไม่ต้องทำการเปลี่ยนยางอะไรกันแล้วนะคะอุปกรณ์ครบนะคะยังไม่ได้เคยมีการใช้งานเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวการพาไปดูห้องเครื่องว่าจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะเดี๋ยวการพามาดูห้องเครื่องนะคะว่าจะใหม่ขนาดไหนอย่างที่การบอกคันนี้เนี่ยยังไม่เคยทำสีเลยนะคะสีเดิมจากป้ายแดงทุกชิ้นนะคะเม็ดอาร์คนะคะ น็อตไม่เคยไขนะคะมีครบทุกจุดนะคะดูได้เลยเดี๋ยวการจะแพนแบบ ให้ดูแบบว่า ช้าๆเลยค่ะว่าคันนี้เนี่ยมันเดิมจริงๆนะคะแล้วในส่วนของเครื่องเนี่ยใหม่มากๆเพราะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะโหขับกันนี่มันมากๆเพราะว่าแรงม้าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะคันนี้จะไม่อืดเลยนะคะอย่าง การขับขี่นี่แบบว่าปลอดภัยแล้วสมรรถนะดีมากๆนะคะแล้วก็นะคะเม็ดอาร์คเนี่ยอย่างที่การบอกคือยังอยู่ทุกจุดนะยังไม่มีการแบบว่า เป็นอะไรเลยนะคะแล้วสีภายในเนี่ยภายในห้องเครื่องการต้องบอกเลยว่าตรงนี้นะคะสีมันต้องด้านกว่าข้างนอกนะคะถ้าสีฝากระโปรงกับสีด้านนอกในตัวรถเนี่ยสีเดียวกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้คือรถที่มีการทำสีมาแล้วนะคะเพราะว่าภายในเนี่ยต้องสีด้านกว่านะคะ แล้วด้วยตัวเครื่องเองนะคะคันนี้ไม่มีขึ้นสนิมไม่มีอะไรเลยแล้วสีนะคะสีของป้ายแดงนะคะที่ยังมาร์กตัวน็อตเนี่ยอยู่ทุกจุดนะคะการน้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยหลังจากที่การพาไปรีวิวคันนี้ละเอียดยิบเลยนะคะทั้งภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะเป็นยังไงคะใหม่มากๆอย่างที่การบอกเลยใช่ไหมคะเพราะว่าคันนี้อย่างที่การบอกใหม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะแล้วคันนี้เดี๋ยวการทวนรุ่นอีกทีจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะรุ่น Elite Edition นะคะคันนี้จะปีเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะเพราะว่าคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะจดทะเบียนนะคะจะเป็นมือแรกเลยนะคะได้ทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะแล้วคันนี้จะเป็นตัว Elite Edition นะคะขับสองนะคะแล้วคันนี้เนี่ยเป็นรถ ถ้าจะบอกว่ามือเดียว ก็ยังไม่ได้เป็นรถมือใครเลยนะคะเพราะว่าถ้าคนซื้อเนี่ยก็จะได้เป็นมือแรกดีกว่านะคะส่วนคันนี้เนี่ยการขายในราคาของยอดฟรีดาวน์การต้องบอกเลยว่าการขายถูกมากๆนะคะ เพราะว่าคันนี้การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะและสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เนี่ยการมีโปรโมชั่นดีๆและแต่ ของแถมโปรโมชั่นขึ้นตามนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าอันนี้จะได้ทางซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ จดทะเบียนฟรีนะคะอันนี้ทางเราก็ดำเนินการให้แล้วก็ค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องเสียเลยทางเรา ให้นะคะแล้วก็คันนี้ถ้าซื้อสดก็จะมีฟรีประกันปหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ ฟรีเข้าศูนย์นะคะ warranty ศูนย์ห้าปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลนะคะคันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะส่วนสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะโอ้โหพิเศษมากๆร้านเราไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าเนี่ยจ่ายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทออกรถได้เลยค่ะไม่ต้องเสียค่าอะไรแล้วการจัดการให้ดำเนินการให้ทุกอย่างนะคะแถมน้ำมันเต็มถังก่อนออกอีกต่างหากนะคะโอ้โหแล้วของแถมพิเศษในวันออกรถอีกเพียบนะคะส่วนลูกค้าจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยค่ะเพราะคันนี้เนี่ย นะคะการต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปออกที่ศูนย์โชว์รูมป้ายแดงให้เสียเวลาเพราะคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยค่ะคันนี้ไม่ต้องดาวน์กันเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีเอารถไปใช้ได้เลยเพราะว่าคันนี้ฟรีดาวน์นะคะแล้วก็ผ่อนเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นโอ้โหผ่อนถูกมากๆนะคะ ผ่อนได้สูงสุดคือเจ็ดปีเลยแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถูกมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทำไงบ้างง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่ inbox เข้ามาหาการหรือจะโทรเข้ามาหาการได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line นะคะหรือจะโทรมาได้ทุกช่องทางเลยและสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านว่า ใหม่ขนาดไหนอย่างที่คุณการรีวิวหรือเปล่านะคะเข้ามาได้ค่ะการต้องบอกว่าการรีวิวสภาพจริงๆให้ลูกค้าเห็นไม่เคยโกหกเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่มีตำหนิจริงๆนะคะง่ายมากๆลูกค้าเพียงแค่ search ใน Google Map เลยค่ะว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะจะขึ้นเลยค่ะขับตาม จี พี เอส มาที่หน้าร้านเลยค่ะจะรู้เลยค่ะว่าคันนี้สภาพป้ายแดงหรือเปล่านะคะและอย่างหนึ่งคือ รุ่นนี้โฉมนี้นะคะในตลาดรถมือสองเนี่ยน้อยมากๆนะคะแล้วยิ่งเป็นรุ่น Elite Edition เนี่ยการต้องบอกเลยว่าแทบไม่มีนะคะใครหารุ่นนี้อยู่รีบเลยนะคะรีบคว้าเลยส่วนลูกค้านะคะที่สนใจจะดูรีวิวรถของร้าน ไลอ้อน คาร์ ของเราทำไงง่ายมากๆเพียงแค่กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะคะรถใหม่มาปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะการจะรีวิวให้ได้มากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าจะได้รู้ว่ารถร้าน ไลอ้อน คาร์ ที่การพยายามพูดว่าไม่น้อยไม่น้อยเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะคะแล้วอย่างที่การบอกตอนนี้นะคะมีปาเจโร่เข้ามาหลายคันมากๆนะคะ หกเจ็ด คันแล้วติดจองไปหลายคันแล้วลูกค้าท่านใดนะคะสนใจปาเจโร่รีบเลยนะคะเพราะว่าที่ร้านเราไม่น้อยสภาพสวยสภาพป้ายแดงทุกคันนะคะวันนี้การขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าการมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ